สวัสดีค่ะ
ตำเลียงเต้าหู้หมูสับ
ต้มจืดนะคะ คือตักแค่นี้
เอาแค่นี้แหละเผื่อน้องมีเอาไปให้น้องมี
แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ
โอ้ไข่เป็ด
แล้วก็มีไข่เจียว ชะอม ไข่ไก่นะคะ
อ๋อเหรอทำไมเหลืองจังอะ
ไข่เป็ด ปลาทูตัวเบลเลอร์เบลล่าเลย อันนี้มีผัก มีลูกเนียง มะเขือ อันนี้ชะอม อันนี้ใบขมๆอ่ะ มะระอะ
มะระขี้นก
สตอ บัวบก รอไม่ไหวแล้วคนเนี้ยเข้าปากละ ลูกละคำเลยเหรอลูกเนียง
น้ำพริก10 คะแนน น้ำพริกอร่อยมาก
<laughs> ค่อยๆเคี้ยวครับ ทำก่อนให้แกกินก่อน วันนี้ แกงเลียง ต้มจืด
อร่อยจริงวันเนี้ย
แล้วก็น้ำพริก มีน้องเขาอีกคนนึงนะคะ ขอนี่มา <laughs> ขอสูตร แต่ตำไม่ได้บอกเลย
ไม่มีเวลาเลยไม่ได้บอกสูตรเนาะ
แต่เข้าไปดูคลิปได้มันมีอยู่ นี่นะคะ สตอมาจากที่บ้านเลยนะคะ ฉวางเลยค่ะ <laughs> มาจากทานพอเลยนะคะ
ไม่ได้กินเลยเนาะ เพิ่งได้กิน
เหี่ยวมาแล้วเพื่อนเอามาให้แล้วไม่ได้กิน ดูลูกเนียงก็อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ คุณแม่เขาตั้งหน้าตั้งตารอเลยค่ะวันนี้ อยากกินเมนูทั้งหลายเนี่ย
แม่เป็นคนชอบทานน้ำพริกอยู่แล้ว
ไก่เป็ดไล่ทุ่งเอ่ย อะไรเอ่ย
ปลาทูตัวใหญ่จังเลย โอ้เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย แต่เนื้อนิ่มเนาะ น้ำพริกอร่อยจัดเลย
กับข้าวบ้านๆครับ
แม่ชอบกินแบบนี้อยู่แล้วไง
ค่ะค่ะ เชื่อ <laughs> กินคนเดียวนะ แม่ก็ชอบกินคนเดียวค่ะ ดูข้าวสิคะ อยู่กันสองคนหุงกัน โอ้โห บ้าบอ
ลูกละคำเลยอ่ะ
กิน
อร่อยจริงลูกยังไม่เหม็นเลย
ลูกยังงอนอร่อย
ยกไปหน้าตีทั้งโถนี่เลย
โอเคนะคะใครอยากกินก็ตามมานะคะ บ๊ายบาย